ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องส่องเลข Channel ครับมาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาส่องแนวทางกันเลยครับจากสำนักจารย์บอสสายมูนะครับซึ่งเป็นเลขธูปนะครับเลขธูปมงคลเลขธูปโชคลาภนะครับทำพิธีบวงสรวงกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจารย์บอสก็ได้ทำการทอดกฐินนั่นเองนะครับทีนี้ก็มีในส่วนของเลขสามตัวนะครับเป็นเลขธูปโชคลาภนะครับได้จุดในช่วงของการบวงสรวงงานกฐินทอดกฐินนั่นเองนะครับซึ่งก็นำมาเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีตัวเลขออกมาดังนี้ครับ สามตัว เลขออกมาคือ หก เก้า สอง ย้ำ หก เก้า สอง จารย์บอสบอกว่า สอง เท่ากับ ห้า ห้า เท่ากับ สอง นะครับก็จะได้เลขชุดออกมาเป็น หก เก้า สอง หก เก้า ห้า ย้ำ หก เก้า สอง หก เก้า ห้า สองตัว สอง หก ห้า หก สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า หก หก เก้า เก้า ย้ำ สอง หก ห้า หก สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า หก หก เก้า เก้า นี่คือ แนวทาง เลขธูปโชคลาภนะครับเป็นแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจันทร์จากสำนักจารย์บอสสายมูครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆมีอีกหลายสำนักอัปเดตให้ดูแน่นอนครับสวัสดีครับ